ธรรมบทภาค 5 ทัณฑวรรควรรณนา เรื่องเด็กหลายคน ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภเด็กเป็นอันมาก ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า สุขกามานิภูตานิเป็นต้น พระศาสดาทรงพบพวกเด็กตีงู ความพิสดารว่าในวันหนึ่ง พระศาสดาเสด็จทรงบาตรเข้าไปในกรุงสาวัตถี ทรงเห็นพวกเด็กเป็นอันมาก เอาไม้ตีงูเรือนตัวหนึ่งในระหว่างทาง ตรัสถามว่า แน่เจ้าเด็กทั้งหลาย พวกเจ้าทำอะไรกัน เมื่อเด็กเหล่านั้นกราบทูลว่า พวกข้าพระองค์เอาไม้ตีงูพระเจ้าข้า ตรัสถามอีกว่าเพราะเหตุไร เมื่อพวกเขากราบทูลว่าเพราะกลัวมันกัดพระเจ้าข้า จึงตรัสว่า พวกเจ้าตีงูนี้ด้วยคิดว่าจะทำความสุขแก่ตน จักไม่เป็นผู้ได้รับความสุขในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้ว แท้จริงบุคคลเมื่อปรารถนาสุขแก่ตน แต่ประหารสัตว์อื่นย่อมไม่ควร ดังนี้แล้วจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า สัตว์ผู้เกิดแล้วทั้งหลายเป็นผู้ใคร่สุข บุคคลใดแสวงหาสุขเพื่อตน แต่เบียดเบียนสัตว์อื่นด้วยท่อนไม้ บุคคลนั้นละไปแล้วย่อมไม่ได้สุข สัตว์ผู้เกิดแล้วทั้งหลายเป็นผู้ใคร่สุข บุคคลใดแสวงหาสุขเพื่อตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยท่อนไม้ บุคคลนั้นละไปแล้วย่อมได้สุข แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่าโย ทันเดนะ ความว่าบุคคลใดย่อมเบียดเบียนผู้อื่นด้วยท่อนไม้หรือด้วยวัตถุทั้งหลายมีก้อนดินเป็นต้น พระคาถาว่า เปจะโสนะละปเตสุขัง ความว่าบุคคลนั้นย่อมไม่ได้สุขสำหรับมนุษย์ สุขอันเป็นทิพย์หรือสุขคือพระนิพพานอันเป็นปรมัตถสุขในโลกหน้า ในพระคาถาที่สองมีความว่า หลายบทว่าเปจะโสละปเตสุขัง ความว่าบุคคลนั้นย่อมได้สุขทั้งสามอย่าง มีประการดังกล่าวแล้วในปรโลก ในการจบเทศนาเด็กเหล่านั้นทั้ง 500 ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลดังนี้แล เรื่องเด็กหลายคนจบ